ก็แค่โทรมาเช็คดูหลังจากที่เราโดนระเบิดอัดหน้าไปเมื่อคืน
พร้อมจะลุยแล้ว
เหรอ
ใช่พร้อมลุยเต็มที่
พวกคุณคือที่สุด ไม่งั้นผมคงไม่เลือกคุณมา ภารกิจเราสามารถหยุดนายวันวันได้ ผู้เล่นต่างชาติได้วางแผนสร้างความรุนแรงระดับเชอร์โนบิลในลอสแอนเจลิส ห้ามใครรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ไบรท์บอกว่าคุณเคยแฝงตัวงั้นเหรอ
ใช่
โอ้โห
การแฝงตัวมันต้องด้นสด
เกือบโดนแล้วนะ
ใช่แต่ไม่โดน
ฉันว่ามันเนียนมากนะเนียนมาก
ใช่ไหมล่ะ
เรากำลังหยุดยั้งอาวุธอำนาจทำลายล้างสูง
มันอยู่ตรงนี้
เสียวหน่อยนะ
พลาดนิดเดียวเราตาย
ลุยได้
คุณโอเคไหม
โอ้
ไม่
เป็นห่วงเป็นใยเหรอ
ไม่
น่ารักจังเลย
พวกนั้นไม่ได้เล่นตามตำรา แล้วทำไมเราต้องเล่น
คุณอยากเล่นแบบไหนผมก็จะเล่นด้วย ไม่สนว่าผลจะเป็นยังไง
คุณทำเหมือนอยากหาเรื่องไปตาย โอ้พระเจ้า
เมื่อกี้เดือดเลือดพล่านเลยฮะ ถ้าจะต้องตาย ก็ขอตายแบบได้ช่วยบางอย่างไว้